สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนด้วยค่ะ วันนี้แหม่มก็มาที่สภ.นครพนมนะคะ ก็มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันเป็นภัยสังคมเนาะ มันเป็นภัยสังคมด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เพจหมูแอมอ่ะโดนแบบว่าปลอมเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ทุกคน FC พี่ๆ FC ก็บางคนที่เขาไม่รู้จริงๆ เขาก็โดนหลอกโดยการมีเว็บพนัน
อืม
แล้วก็มีการหลอกขาย
เสื้อผ้า
ขายเสื้อเพราะเว็บขายเสื้อแล้วก็ขายของแบรนด์ของตัวเองนะคะเขาก็หาช่องทางนะคะ
อ่า ใช่
ที่จะไปแทรกในคอมเมนต์นะคะ เพื่อให้กดลิงก์เพื่อให้เขาสั่งกับเขา หรือมีอีกช่องทางหนึ่งคือเขาทักหา พี่ FC ก่อน
อืม
นะคะ ในการขายของซึ่งทางเพจเราไม่มีการทักแชทก่อน
แล้วรู้ไหมว่าเขาเอามาจากไหนทักหาเนี่ย
จากไหน
จากคอมเมนต์ที่เขามาคอมเมนต์สนใจในอ่า
ประมาณนั้นนะคะ คนที่สนใจครีมหรือว่าเสื้อของหมูแอมชอบพิมพ์คำว่า
สนใจ
สนใจสนใจต่อจากนี้ไม่ต้องพิมพ์แล้วนะคะ ให้ทักแชทเพจอย่างเดียวเดี๋ยวแอมจะมาสรุปนะคะว่าเพจแอมมีกี่เพจ
อืม
ด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวแอมจะไปดำเนินการก่อนนะคะ ทุกคนจริงๆก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราเตือนเขาแล้วนะคะ
ป้องกันไง
ก็ยังไม่ปรับนะคะ ก็ยังไม่เอารูปแอมหมูแอมลง ก็ยังจะทำเว็บการพนันใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งเราไม่รับเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ถูกต้อง
วันนี้แหม่มก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ เดี๋ยวไปดำเนินการเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีว่ามีเพจอะไรบ้าง ค่ะ เพราะว่าข้างในดูไม่ได้เนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกัน
ครับผม เป็นไงครับเมื่อ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม
บันทึก ประจำวันแล้วเรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยวจะไปสรุปตรงนู้นเนาะเพราะว่าวันนี้คนมาเยอะมากเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเขาตื่นเขามาเนี่ยเขาก็ตื่นอุ้ยแม่มูเทไม่เฮ็ดหยังน้อสั่น
อืม
<laughs> ไปพี่น้อง นี่นะคะ บันทึก ประจำวันแล้วเรียบร้อยปรึกษาร้อยเวรแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะมาสรุปว่า เพจไหนเป็นเพจจริงแล้วกันเนาะเพราะว่าเพจปลอมมันเยอะเรามาพูดเพจจริงดีกว่า
ครับ ครับ
เพจจริงของผู้สาวทหารนะคะ มีอยู่3เพจนะคะ1คือเพจนี้แหละเพจหลักเพจผู้สาวทหารนะคะ คนติดตาม
ผู้ติดตาม
1.2M นะคะ
อืม
แล้วก็2ก็คือเพจหมู่แอมที่ขายของนะคะ
อืม
มีคนติดตาม 1.9 แสนนะคะ
อืม
แล้วก็มีเพจสโมสรผู้สาวทหาร FC คนติดตาม
อืม
31,000 นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็หนูจะบอกนะ เพจหนึ่งอ่ะมันเขียนข้างล่างเพจอ่ะว่าคนติดตาม
ใช่ครับมันเขียนเอา
มันเขียนเอาทุกคนค่ะ
อืม
มันไม่ใช่ความจริง มันเขียนเอาว่าคนติดตามเยอะๆ แล้วก็มีเพจที่หนูเจ็บใจที่สุดก็คือเพจเนี้ย
<chuckles>
เนี่ยเพจเนี้ยค่ะหมู่แอมผู้สาวทหารนี่คือเพจปลอมนะคะ ทุกคน
ผู้ติดตามนี่
ผู้ติดตามคือ40,000นะคะ โอ้โห ดูคนติดตามมัน40,000แล้วมันเอาไปทำอะไรรู้ไหมอ่ะถือสิ
อืม
เอามันเอาไปทำอะไรนะคะ นี่ เอาไปเล่นการพนันนะคะ เชิญชวนการพนันนะ นี่การพนันทั้งหมดเลย ส่วนมากนะคะ คนที่ไม่เชื่อก็มีเยอะ แต่คนเชื่อก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่คิดหรอกว่าทหารจะมาชวนเล่นพนันไม่มีหรอกนะคะ ทุกคนไม่มี ซึ่งแหม่มไม่ได้รับการพนันแล้วก็ไม่ได้รับโปรโมท
บ่มีอย่างเลย
เพจเว็บใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ นี่คือพูดแบบชัดเจนนะคะ นี่ไม่ใช่จังสี่พี่น้อง
คุณแม่เขาไปบอกว่าเพจปลอม
เออเพจปลอมจนแบบ
กดรายงานให้หน่อยนะ
แล้วก็รบกวนนะคะ กดรายงานเพจนี้ให้หน่อย แล้วก็อุ้ยพูดเสียงดังเลยตอนแรกยังพูดเบาๆนะโมโห แล้วก็ส่วนมากนะคะไอ้เรื่องอันนี้จบไปแล้วเนาะที่มันปลอมแล้วก็บางกรณีก็คือดูดคลิปเราเพื่อเอาไปสร้างรายได้ แล้วก็มีเพจนี้นะคะ นี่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 ที่หนูพูดที่มันเขียนเอาอะ
เออ
ที่มันเขียนเอาว่า ไอ้คนถูกใจเท่านี้คนติดตามเท่านี้ก็คือมันเขียนเอานะนี่
เขาเขียนเอา
มันเขียนเอานะคะ ทุกคนขาแล้วก็เพจนี้แหละ ที่
หลอกขายเสื้อ
เวลาหลอกขายเสื้อหลอกขายแบรนด์ของหมูแอมนะคะ เพราะว่าหมูแอมเวลาลงคลิปเวลาลงขายของทีไรแล้วพี่ๆ FC หรือว่าลูกค้าที่สนใจอ่ะเขาจะเม้นคำว่าสนใจเยอะ แล้วเพจเนี้ยมันก็ไปแทรกคอมเมนต์ให้ทักไปหามันนะคะ เพื่อหลอกพี่ๆ FC นะคะ ซึ่งโอนเงินไปก็ไม่ได้ของนะคะ เพราะมันเป็นเพจปลอมทั้งนั้นเลยนะคะนี่ เพจปลอมนะคะปลอมสรุปแล้วหมู่แอมนะคะ มีอยู่3เพจจริงเท่านั้น ผู้สาวทหารนะคะ แล้วก็หมู่แอมนะคะ แล้วก็
สโมสร
สโมสรผู้สาวทหาร FC มีแค่3เพจเท่านั้นนอกนั้นปลอมนะคะ พี่ๆดูดีๆนะคะ แล้วก็โอ้โหพี่ร้อยเวรก็แนะนำดีมากๆนะคะ ใครที่โดนหลอกก็สามารถไปแจ้งความที่ใกล้บ้านได้เลย ลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ
ที่บ้านท่านได้เลย
ที่บ้านใกล้เคียงได้เลยอ่ะบันทึกไว้แล้วเรียบร้อย
อย่าปล่อยผ่านคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะ
ใช่อย่าปล่อยผ่านนะคะ นี่คือภัยสังคมแบบแรงมากนะคะ ทุกคนทำให้แอมเสียหายด้วย
เราก็เสียหายด้วย
หลายค่ะค่ะพี่น้อง FC ก็เสียหาย
ไหนตูนเพิ่นนะบางคนนะ
แมค่ะหรือต้นบางคนแบบอยากได้เสื้อเราจริง ๆ อะไรเงี้ยโอเคค่ะฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน